สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมสั่งโดรนไปกับอ่า อ่าเพจนะครับ เดี๋ยวผมมาบอกชื่อเพจอีกทีนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเปิดดูแล้วผมจะให้เครดิตเขานะ โอเค ส่งมาจากที่ไหนเอ่ยเดี๋ยวนะ อ๋อไม่อ่าบริษัทนะครับ ดี ดี เจ ไอ สิบสาม Store นะฮะ โอเค เดี๋ยวผมมาเปิดนะครับ ยังไม่ได้เปิดนะ มาเปิดกันนะฮะผมสั่ง อ่า ดี เจ ไอ นะครับ Mini SE นะครับผม เพราะว่า ผมต้องการใช้โดรนโดรนด่วนครับเพราะพอดีผม อ่า ผมไปถ่ายงานแล้วทีนี้โดรนที่ผมใช้อยู่เนี่ย เกิดอุบัติเหตุนะครับ ไม่คาดฝันนะครับ กับอีกอีกกลุ่มทีมงานหนึ่งนะครับ มาขวางทางตอน landing นะฮะ บอกให้หลบก็ไม่หลบ <laughs> แล้วก็ปรากฏว่าผมมันจะโดนใส่หัวเขา ผมก็เลย โดรนมันมีใบพัดมันก็ มันเหมือนกับมันต้องลงแล้วครับ จังหวะนั้นนะฮะ แล้วก็เลย ฉลับลง นะครับ เฉไปอยู่ตกใส่ขอบขอบถนนแล้วก็ นะครับ ก็ตกลงน้ำไปนะฮะ แล้วก็พอดีเจ้าของงานนะครับ เจ้าของงานเขา ใจดีมากนะครับผมอ่าหมายถึงว่า คนที่จ้างเราไปทำงานนะฮะ ใจดีมากนะครับโอ้เขาก็เลย ให้งบมา ก่อนนะครับมาซื้อ โอ้โหนี่ครับได้กระเป๋าแถมมาหนึ่งอันนะฮะดีมากนะครับผม เป็นกระเป๋านะครับเป็น gift set นะฮะ แล้วก็ นี่เป็นเอกสารนะฮะเอกสาร เอกสารต่างๆที่จะต้องเอาไปขึ้นทะเบียนนะครับผม ไปเสร็จรับเงินอะไรต่างๆนะครับผม โอ้ขอบคุณมากเลยนะครับครบถ้วนสมบูรณ์ครับผม ของบริษัทบริษัทนี้ผม การันตีให้นะครับได้กระเป๋าใหม่อีกหนึ่งใบนะฮะโอ้โห นะครับผม นะครับกระเป๋านี่ฮะ ดี เจ ไอ นะครับสวยเลยครับ แล้วก็ได้อะไรอีกเรามาดูกัน โอ้โหได้ตัวนี้อีกนะครับผม สุดยอดครับ ขอบคุณมากเลยนะครับผมเป็นของขวัญปีใหม่นะฮะ gift set ที่แถมมาให้นะครับแล้วนี้ตัวโดรน ตัวโดรนนี้นะ สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าครับขอบคุณมากครับผม นี่นะครับร้าน ของพี่เขานะครับที่ผมให้เครดิตขออนุญาตโพสต์ลงกลุ่มเลยนะครับโพสต์ลงกลุ่มโดรนนะฮะผม ว่าราคานี้ อ่าบอกได้เลยนะครับเป็นราคาที่ ไม่แพงนะครับเป็นราคาของขวัญเลยนะครับ สุดยอดนะครับผม นี่นะฮะ เดี๋ยวเขาเปิดดูข้างในก่อนนะ นะครับผมใจเย็นเย็น เดี๋ยวนะ เปิดตรงไหน ตรงนี้นะ เดี๋ยวนะฮะ ก็ ผมติดต่อไปหลายร้านเหมือนกันนะครับ แต่ว่า ของก็อย่างว่านะครับ ถ้ามันไม่ใช่ของเรามันก็ไม่ได้นะ แต่ว่าร้านนี้ก็ติดต่อไป ตอนแรกเขาติดติดต่อมาแล้ว โอ้ สวยมากนะครับผม โอเค นะฮะ เดี๋ยว แค่นี้ก่อนนะครับผม ได้ของครบสวยงามมากนะครับ สภาพ ไมกริปนะครับผม โอเค เดี๋ยวไว้ผมจะมารีวิวนะฮะ นี่ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้หน่อย Mini S E นะฮะ อาจจะภาพกลับด้านหน่อยนะ โอเค ขอบคุณมากครับ